ไม่ซุงค่ะไม่ซุงกูก็ค่ะไม่ซุงมาพบกับช่องแม่ลูกป้ารุยในค่ะเนาะเมื่อในเขาก็ติมาอยู่ที่ วัดป่าเป้าในค่ะเนาะทุกก็ค่ะเนาะเมื่อในเขาก็ ใส่ตั้งสุดไต ใส่ตั้งสุดไตสีเขียวเซมมาเฮตังหลีกุโซในค่ะเนาะเมื่อในซ้ำแต่เป็นวันคำวันศีล เลือนสิบมนในค่ะเนาะเลือนสิบมนว่าว่าเมื่อในซ้ำเตมีค่ะเขามาหลู่กลางคำแต่เป็นน้ำเขาเขนะคะเนาะเขาเขเขาก็เขาก็เอาก็ซื้อเป็นโฮงมาแหวก็เขาก็ มาปั่นมาคั่นเอาน้ำมันแหวก็เตเลยเฮ็ดอันใหม่ๆแล้วก็เฮ็ดหวานๆในค่ะเนาะเพราะว่าเขาเฮ็ดตั้งหลีกุโสในคือเขาต้องเฮ็ด เฮ็ดเข้มๆเฮ็ดหวานๆแล้วก็ เฮ็ดให้สะอาดนะคะเนาะเออสะอาดทั้งเข้มก็ก็เหมือนกันนั่นแหละค่ะเนาะนี่ก็เป็น นี่นะคะ อันนี้ไหนคะเนาะตั้งหลังของ ของของของแม่น้องว่อนก็คือจะเป็นกงมูกงมูเก่าแก่ จะเป็นเจดีย์เจดีย์ที่เก่าแก่มากๆนะคะทุกคนที่ในวัดนี้ก็คือเป็น หลายๆชาวเคอหรือว่าชาวไทยใหญ่ของเราชาวพุทธของเรานี่แหละจะมาทำบุญกันตรงนี้เนาะ แล้วก็ ถ้าสงกรานต์หรือว่าเข้าพรรษาออกพรรษาเนี่ยณตรงนี้ คือจะมี มีงานหรือว่ามีปอยอ่าภาษาไทยใหญ่เรียกว่าปอยก็จะเป็นงานจะมีงานวัดอย่างนี้นะคะทุกคน คือแบบนี้นะคะ นี่ก็จะมี ปู่ศีลนายศีลอ่ามีคนเฒ่าคนแก่ที่มาเอา มา มารับศีลหรือยังไง คุณแม่อธิบายไม่เป็นนะคะก็เลย
啊，也这ไปที่การเราตู้ตามมาก็มันสมบูรณ์อะไรอย่าง
ประมาณนี้นะคะทุกคน อันนี้แม่แม่ก็พาชม
อะไรเลย会炒会炒，那也这个把来做。
ในทางเจดีย์เรียบร้อยนะคะ ณขณะนี้ ข้างหลังของคุณแม่นี่คือ เป็น คนเฒ่าคนแก่นะคะซึ่งที่เขา มา มานอนวัดเนาะ วันนี้นอนวัดหนึ่งคืนนะคะวันนี้ก็จะมีทำบุญนะคะ ทำบุญที่วัดป่าเป้านั่นเองซึ่งแบบว่า ถ้าตอนเช้ามาตอนเช้ามาก็จะมีอีกแบบหนึ่งนะคะทุกคน นี่นะคะจะให้เห็น ข้างหลังคุณแม่นะคะ เมื่อในก็เขาก็เตลูต้นเงินป้าในค่ะเนาะกูก็เนาะ อันนี้ก็เตมีเสียงกองเสียงมองนะคะ เพราะว่าเป็นพี่น้องใต้เขาก็จะมีเสียงกองเสียงมองเรื่องไหนในค่ะเนาะกูก็เนาะ อันนี้ก็เตเลื่อนรอบรอบรอบกองหมูในค่ะเนาะสองเปลี่ยนหรือสามเปลี่ยนมอกสามมอกสามรอบแน่ไหนค่ะเนาะกูก็ อันในซ้ำสาวใต้ค่ะเนาะสาวใต้เขาคาหางหลีกูก็ในค่ะเนาะแล้วก็หมอกากันค่ะเนาะ เปิ้นหมอกา หางหลีกูก็ค่ะเนาะ